บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หนึ่งในมาตรการช่วยเหลือจากภาครัฐที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยทั่วประเทศ โดยในแต่ละเดือนจะโอนเงินเข้าบัตรคนจนเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ทั้งวงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทางค่าก๊าซหุงต้มรวมถึงมาตรการอื่นๆ ทั้งส่วนลดค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าและการช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ CAPTAIN PANDA ได้รวบรวมสิทธิที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสิทธิอะไรบ้าง และจะได้วันที่เท่าไหร่ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค ผู้ถือบัตรจะได้รับเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคน ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น และไม่สามารถกดเงินออกมาเป็นเงินสดได้ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีได้รับเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อเดือน ผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปีแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจะได้รับเงิน สองร้อย บาทต่อเดือน สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะผู้ถือบัตรจะได้รับ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ซึ่งสามารถรูดบัตรหักค่าใช้จ่ายได้ทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้าและบขส โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ทั้งนี้มีข้อกำหนดว่าสำหรับค่ารถเมล์ ขสมก และรถไฟฟ้าใช้ได้เฉพาะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร และ หก จังหวัดปริมณฑลเท่านั้นได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา สาม ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สิทธิส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มได้รับ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ซึ่งต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะรัฐมนตรี มีมติอนุมัติขยายระยะเวลาของโครงการช่วยค่าน้ำ ค่าไฟให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีกหนึ่งปี ตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสิทธิที่จะได้รับดังนี้ สี่ ส่วนลดค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่จะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด โดยเมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ห้า ส่วนลดค่าไฟฟ้า ในส่วนของส่วนลดค่าไฟฟ้าผู้ถือบัตรคนจนจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาทในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หก ผู้พิการที่ถือบัตรคนจนได้เบี้ยผู้พิการเพิ่ม สองร้อย บาทต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน ทำให้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยมาตรการนี้มีตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่โครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามหนึ่งในมาตรการที่คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า ในระยะเร่งด่วนเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะเป็นการเพิ่มค่าครองชีพให้กลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจนอีกเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลาทั้งหมด หก เดือน ซึ่งจะเริ่มเติมเงินเข้าบัตรตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่